สวัสดีครับอ้ายรันพันเมืองนะครับมาพร้อมกับสาระดีๆเพื่อพี่น้องคนไทยทั่วประเทศเช่นเคยนะครับพรุ่งนี้ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ห้าสิบ กว่าจังหวัดระวังกันด้วยนะครับในตอนนี้ก็มีประกาศเตือนจากทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับได้มีการประกาศเกี่ยวกับพายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทยซึ่งก็มีผลกระทบตั้งแต่วันนี้ไปแล้วนะครับก็คือวันที่ สิบหกถึงสิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นฉบับที่หกซึ่งบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางได้แผ่ลงมาปกคลุมถึงประเทศเวียดนามตอนบนลาวตอนบนและก็ทะเลจีนใต้แล้วนะครับแล้วก็คาดว่าจะแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งก็คือวันนี้ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และในขณะที่ประเทศไทยมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณดังกล่าวมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นช่วงวันที่ สิบหกถึงสิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยสิบห้า โดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและมีลูกเห็บตกบางแห่งรวมถึงอาจมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ก็จะเริ่มได้รับผลกระทบในภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อนส่วนภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกรวมทั้งกรุงเทพมหานครและก็ปริมณฑลและก็ภาคใต้ตอนบนจะรับผลกระทบในระยะถัดไปจึงขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากภัยดังกล่าวโดยที่หลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่ใกล้สิ่งปลูกสร้างและก็ป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงและขอให้เพิ่มความระมัดระวังในการเดินทางสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองซึ่งอาจเกิดอันตรายจากลมกระโชกแรงและก็ฟ้าผ่าได้สำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรควรที่จะเตรียมการป้องกันและก็ระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วยนะครับและจังหวัดที่คาดว่าจะรับผลกระทบก็มีดังต่อไปนี้วันนี้นะครับ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้าก็เป็นภาคตะวันออกเฉียงเหนือทั้ง สิบ กว่าจังหวัดซึ่งได้แก่จังหวัดบึงกาฬสกลนครนครพนมกาฬสินธุ์มุกดาหารมหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญสุรินทร์ศรีสะเกษและก็จังหวัดอุบลราชธานีวันพรุ่งนี้นะครับ ห้าสิบ กว่าจังหวัดระวังกันด้วยนะครับ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้แก่ภาคเหนือจังหวัดเชียงราย พะเยา แพร่ น่าน ลำปาง อุตรดิตถ์ พิจิตร พิษณุโลก สุโขทัย กำแพงเพชร และก็จังหวัดเพชรบูรณ์ที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้แก่จังหวัดเลย หนองบัวลำพู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ยโสธร กาฬสินธุ์ ขอนแก่น ชัยภูมิ นครราชสีมา มหาสารคาม ร้อยเอ็ด อำนาจเจริญ บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และก็จังหวัดอุบลราชธานี ที่ภาคกลางได้แก่จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สุพรรณบุรี ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สมุทรสงคราม สมุทรสาคร กาญจนบุรี นครปฐม ราชบุรี รวมทั้งกรุงเทพมหานคร และก็ปริมณฑล ที่ภาคตะวันออกได้แก่จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และก็จังหวัดตราด ในส่วนวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จังหวัดที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบได้แก่ภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง ตาก สุโขทัย กำแพงเพชร อุตรดิตถ์ พิจิตร พิษณุโลก และก็จังหวัดเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้แก่จังหวัดเลย ขอนแก่น ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ และก็จังหวัดสุรินทร์ ที่ภาคกลางได้แก่จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยา สมุทรสงคราม สมุทรสาคร กาญจนบุรี นครปฐม ราชบุรี รวมทั้งกรุงเทพมหานคร และก็ปริมณฑล ภาคตะวันออกได้แก่จังหวัดสระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และก็จังหวัดตราด ที่ภาคใต้ได้แก่จังหวัดเพชรบุรี และก็จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ช่วงนี้ก็ขอให้พี่น้องเกษตรกร และก็พี่น้องประชาชนติดตามประกาศจากทางกรมอุตุนิยมวิทยา และก็สามารถจะติดตามข้อมูลได้ทางเว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทีม ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ หรือว่าทางเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง สาม เก้า เก้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง สอง ถึง หนึ่ง สาม และก็เบอร์โทร หนึ่ง หนึ่ง แปด สอง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณข้อมูลดีๆจากทางกรมอุตุนิยมวิทยามาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ที่ได้มีการประกาศเตือนให้กับพี่น้องประชาชน และก็พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศได้รับทราบกัน ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่าน ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆ มีประโยชน์ต่อไปวันนี้สวัสดีครับ